โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาเอาใจสำหรับท่านที่ชอบโทร หรือที่ต้องใช้งานการโทรเป็นหลักนะครับ โปรโมชั่นที่นำเสนอในคลิปนี้เป็นของ True Move H ระบบเติมเงินนะครับ ในคลิปนี้นำมาให้เลือกสมัคร 2 แบบนะครับ มาดูโปรโมชั่นที่ 1 จะเป็นแบบที่เราไม่มีโปรอื่นมาก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 2 เมกที่เดือนละ 15 จิกนะครับ หลังจากนั้นปรับเป็น 64 kbps จนครบรอบ 30 วัน ตัวนี้หัวใจอยู่ตรงนี้ครับ คือมีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมงให้ใช้งาน อายุการใช้งานต่อรอบของตัวนี้อยู่ที่ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน แถม True Wi-Fi ให้ใช้งานด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 150 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งานตัวนี้ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1562 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรนี้หารเฉลี่ยแล้วจะตกอยู่วันละ 5 บาทนะครับ สามารถใช้งานโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายได้ เหมาะสำหรับท่านที่ใช้งานการโทรเป็นหลักแบบไรเดอร์หรือพนักงานส่งของของค่ายต่างๆนะครับ มาดูตัวเลือกที่ 2 ของคลิปนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นการสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายโดยตรงเลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องสมัครโปรเน็ตตัวใดตัวหนึ่งก่อน โปรเน็ตอื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง Hug-Net เลยนะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจสมัครนะครับ เข้าไปเลือกที่หน้าช่อง เพราะว่าทำคลิปแยกให้เป็นโปรต่อโปรแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดของโปรโทรฟรีตัวนี้กันครับ ตัวนี้จะเป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง อายุการใช้งาน 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 59 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1883 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับตัว 59 บาทนี้ ต้องมีการสมัครโปรเน็ตตัวใดตัวหนึ่งก่อน ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์สมัครโปรโทรฟรีตัวนี้ได้นะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ